สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามาดูกันครับผม รถคันนี้นะฮะมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับมาจากหนองบัวแดงแดงแดง วางเบ็ดไปแล้วนะครับ มุมนั้นนะครับวางไปแล้วหนึ่ง เขาใช้เหยื่อปูนะครับเหยื่อปู เห็นไหมเห็นคันเบ็ดไหมครับนั่นแหละฮะปึ๊บ center พอดีเลยซูมกลับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปในส่วนการ วางนะครับวางเบ็ดนะครับตอนนี้เป็นเวลา 10:30 น.นะครับ ก็ถามน้องเขานะครับ นี่ฮะนี่ สวบ ซูมไปนะครับวางไปแล้วประมาณ 2-3 คันนะครับ ประมาณอีกสักชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงประมาณนี้ครับเขาก็จะมายามตัวนี้ ขออนุญาตวางก่อน เที่ยงก็จะมายาม วางไปเรียบร้อย เหยื่อปูอู้เห็นไหมครับปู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 ซูมไปที่ปูครับพี่น้องปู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 นี่ตายยังน้อง
ยังครับ
ยังเป็นๆอยู่เลยนะ
ครับ
ที่เราคุยกับน้องกันนี่ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับ 10:30 น.ครับก็จะมายามประมาณตอนเที่ยงเนาะ
ครับ
เขาเดินทางไกลมาจากหนองบัวแดงน้องอยู่บ้านอะไรหนองบัวแดงเนี่ย
อยู่บ้านใหม่ห้วยทางครับ
ใหม่ห้วยคนทา
ครับ
อ๋อเส้นนี้ก็ไปทะลุออกไปทางนู้นได้เด้
ครับ
เดี๋ยวนะ ผมเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งนานแล้ว มันคนละทิศกับบ้านโหลดเลยนะ
ครับ
วันนี้เตรียมมากี่คันครับ
50 คันครับ
50 คันเราตั้งใจจะมา
หาปลา
หาปลาโดยตรงเลย
ครับ
รู้ว่าน้ำตัวนี้มันขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับ
เรามาทุกปีป่ะฮะเนี่ย
หาทุกปีครับ
ทุกปีเหรอ
ครับ
โหแสดงว่ามืออาชีพเลย อ๋อ
<laughs> นานๆมาทีครับ
ที่ผมทักทายก่อนหน้านี้สัก5 นาทีผ่านมาเนี่ยน้องเพิ่งมาถึงใช่ไหม
ครับ
เอาเราไม่ได้นัดหมายกันนะ
ครับ
<laughs>
แล้วใส่มาแล้วประมาณครึ่งหนึ่งครับ
ใส่มาแล้วเหรอ
ครับ
วันนี้เตรียมมากี่หลัง
50ครับ
เนี่ยเหรอ
ครับ50
วางไปแล้วเท่าไหร่ละ
ประมาณ30หน่อยๆครับ
30หน่อยๆละ
ครับ
30หน่อยๆเราจะวางหมดหน้าตัก
ครับ
หมดหน้าตักเลย
ก็ไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆ เป็นปูอะไรฮะเนี่ย
ปูนาครับ
เป็นปูนา
ครับ
ปลานูปูนา
ครับ
มีลูกมีเมียยังเนี่ย
มีนะครับ
มีแล้วเนาะ
ครับผม
มีลูกกี่คน
สองคนครับ
เมียกี่คน
เมียคนเดียวครับ
เมียคน <laughs> ห้ามหลงนะห้ามหลงนะ
ครับ ไม่หลงครับ
ห้ามหลงห้ามหลง
ครับ
เอาเราจะไปกันอีกนะครับ
ครับ
บริเวณนี้เป็นบริเวณบ้านอะไรน้องเนี่ย รู้ไหม
น่าจะเป็นบ้านท่าแกครับ
ท่าแกมันขึ้นอะไรนะอำเภออะไรนะ
อำเภอบ้านเขว้าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
น่าจะเป็นบ้านเข้าเนาะ
ครับ
น่าจะเป็นบ้านเข้านะครับ ผมก็ ขับมาเรื่อยๆนะครับเส้นทางวันนี้นะฮะของผม เพื่อจะมาหาถ่ายคลิปเกี่ยวกับพวกเขาหาปลาประมาณนี้แหละครับเมื่อกี้ผมก็ไปที่แก่งละหารแล้วรู้สึกว่าปลาไม่ค่อยเท่าไหร่ประมาณนี้ ได้มาเจอบังเอิญเลยน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อหมูครับ
หมู
ครับผม
โอ้สมชื่อแท้ น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> น้ำหนัก100 กว่า
100 กว่าสูงก็มา180ได้เนาะ
ครับ
ผมคุยกับน้องเขาเนี่ยต้องเงยหน้าขึ้นนะ มาทุกปีมาทุกปี
เจอเบ็ดเขาแล้วมั้ง เจอเบ็ดเขาแล้วกลับ
เจอเบ็ดเขา
ครับหนึ่ง
เจ้าถิ่นเหรอ
เจอเจ้าถิ่น
อ๋อ
กลับครับ
แล้วจะวางไงอีกตอนนี้
ไปเรื่อยครับขี่รถไปเรื่อยครับ
อ๋อแล้วกลับมาที่เก่า
ครับ
อ๋อนี่เราจะขี่รถไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
ไป ลองดูนะฮะ อาจจะกลับมาหรือผมจะเดินคลิปยาวหรือจะเป็นช่วงก็ ลองตามน้องก็ดูนะครับ น้องหมูพอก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  เนี่ยสมตัวเนี่ย ใครตั้งชื่อให้เนี่ย
ไม่รู้ครับ
พ่อกับแม่เนาะ
ครับพ่อแม่
ออกมาในกระบอกไม้ไผ่คงไม่ใช่หรอก เมื่อกี้นี่ เราเริ่มแต่ตรงนี้เป็นจุดแรกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
กี่หลังแล้ววางหมูวางกี่หลังแล้ว
5-6 หลังครับ
5-6 หลังแล้ว ยังเหลืออยู่ในมืออีกประมาณหลายหลังมั้ยนะ
ประมาณ10 กว่าครับ
10 กว่า หมูจะไปทางไหนเนี่ยตอนนี้
ไปเรื่อยครับผมบอกไม่ถูกครับ
เอาแล้วจะกลับมาตรงนี้เวลาไหน
ผมก็บอกไม่ถูกครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคถ้าวาสนาเราตรงกันก็อาจจะมาพบกันตรงนี้เนาะ
ครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากน้องหมูมากครับ
ครับ ครับผม ครับ ไปเรื่อยๆเลยครับผม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ครับ
โอเคครับ
ไปครับครับผม
ชีวิตคนหาปลานะครับถือคันเบ็ดไปนะฮะผมขออนุญาตนะครับปิดคลิปตามน้องหมูก่อนนะครับเดี๋ยว อาจจะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งบริเวณนี้ครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ